เวลา 11 นาฬิกา ของช่วงกลางคืน สมปอง ต้องขับรถมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง มันเป็นตึกเก่า เพราะว่าเขานั้น นัดกับเพื่อนเอาไว้ที่นี่ ซึ่งเพื่อนของเขา มานอนเฝ้าพ่อ สมปอง ต้องเอาเอกสารมาให้ เพราะว่าเพื่อนจ้างเขา ทำโปรเจกต์บางอย่าง สมปองนั้น เป็นคนที่ขับรถไม่ค่อยแข็งนัก แต่ว่า เพื่อนของเขานั้น ให้ค่าจ้างค่อนข้างสูง เขาก็เลย ต้องตามใจเพื่อน และขับรถมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ เพื่อที่จะ เอาไฟล์เอกสารตัวนี้ ไปให้เพื่อนของเขา ที่ห้องคนไข้ เนื่องจากเพื่อนของเขานั้น มาเฝ้าพ่อที่นอนป่วยอยู่ กริง กริง สมปองโทรศัพท์ไปหาประวิตรเพื่อนเขา ฮัลโหล ว่าไงสมปอง มาถึงหรือยังล่ะ ประวิตรถามเขา ไอ้วิทย์ ข้ามาถึงแล้ว แต่ว่าทำไม ที่จอดรถ มันดูมืดอย่างนี้วะ เอ็งอยู่ที่ห้องไหนล่ะ สมปองตอบ ประวิตรก็บอกว่า ไอ้สมปอง เดี๋ยวเอ็งนะ ขึ้นมาชั้น5ข้าอยู่ห้อง501แล้วก็นะ ตอนที่เอ็งจอดรถน่ะ เอ็งสวดมนต์ด้วยนะ ข้าบอกแค่นี้แหละ หลังจากนั้นประวิตรก็วางสาย สมปองก็รู้สึกงงเป็นไก่ตาแตก นี่มันบ้าอะไรกันนี่ ทำไมเราต้องสวดมนต์ตอนถอยรถด้วย เพื่อนเรามันประสาทหรือเปล่า ไร้สาระน่ะ เอาละ หาที่จอดรถก่อนดีกว่า มีที่ว่างไหมนะ ในขณะที่สมปองไม่ยอมเชื่อเพื่อน เขา ก็ถอยรถ แต่ว่า โชคดีตรงที่ มียามเดินมา และโบกรถให้เขาช้าๆ ค่อยๆโบก ค่อยๆโบก สมปองก็อุ่นใจ จึงถอยรถ จอด เข้าที่เข้าทางแล้ว เขาก็รู้สึกว่า โชคดีเหลือเกิน ที่ยามคนนี้ มาช่วยเขาดูรถให้ สมปอง ว่าจะลงไปขอบใจยาม แต่เมื่อเปิดประตูลงมาแล้ว ปรากฏว่า ทำให้เขานั้นแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะยามคนเมื่อสักครู่นี้ จู่ๆก็หายตัวไป ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้เลยว่าการที่เขาลงมาในระยะเวลาไม่ถึง3 วินาที ยามคนนั้น จะสามารถหลบสายตาเขาได้ ลานจอดรถมันกว้างมาก และมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ จะก้าวไปหลบที่เสา เพราะตรงที่เขาจอดนั้นมันเป็นตรงกลาง มัน ไม่มีที่หลบ สมปองเอาเอกสาร ใส่กล่อง และเดินถือไปให้เพื่อน แต่ในขณะที่เขาเดินไปนั่นเอง เขาเห็นยามคนเมื่อกี้นั้น ยืนขวางทางอยู่ และจู่ๆยามคนเมื่อกี้ ก็เกิดอาการชักกระตุก น้ำลายฟูมปาก สมปองตกใจมาก แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ถูก เขา จึงรีบเข้าไปหา เขย่าตัว นี่นาย นาย เป็นอะไรไปนะนาย เป็นอะไรไหม ปรากฏว่า ยามคนนั้น แววตาแดงก่ำ สมปอง รีบวิ่งเข้าไปที่ตึก แต่ว่าไม่เจอใครเลย เขา จึงไปหาเพื่อนที่ชั้น5และเอาไฟล์งานให้เพื่อน ก่อนจะบอกว่า เฮ้ยไอ้วิทย์ ยามคนข้างล่างเมื่อกี้ มันนอนชักว่ะ ข้าไม่เจอหมอหรือพยาบาลเลย จะทำไงดีวะ ประวิทย์ ก็เกิดอาการสะดุ้ง และมองหน้าสมปอง ก่อนจะพูดว่า ไอ้ปอง เอ็งไม่ต้องห่วงหรอก ยามไม่เป็นไรหรอก ที่เอ็งเจอน่ะ ไม่ใช่คนหรอกนะ เขาชื่อลุงสุข แกน่ะ เป็นโรคหัวใจ ตอนที่กำลังโบกรถ แล้วจู่ๆน่ะ แกก็หัวใจวายตายตรงนั้นแหละ ข้าถึงบอกไงว่าให้เอ็งอ่ะสวดมนต์ก่อนที่เอ็งจะถอยรถจอด เป็นยังไงล่ะ เจอเข้าไปเต็มๆบอกแล้วไม่เคยฟังกันเลย และสมปองก็ขวัญผวา เขาเลยต้องกลับตอนเช้า